สวัสดีเจ้า สวัสดีปีใหม่เมืองนะเจ้า วันนี้วันเนานะ เรามาห่อข้าวต้มขนมกันนะเจ้า เอาไปวัดพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้วันพญาวันนะเจ้า วันนี้แม่จะทำขนมเทียนนะเจ้า ไส้มะพร้าวอ่อนนะเจ้า อันนี้เป็นไส้มะพร้าวสำเร็จรูปนะเจ้า ซื้อมาเนาะ แล้วก็เอามาปรุงรสเพิ่มเติมนะเจ้า เอามาผัดลืมแหมรอบนึงนะเจ้า จริงๆเปิ้นก็สุกแล้วนะเจ้า แต่รสชาติอาจจะยังไม่หวานนะเจ้า แม่เอามาเพิ่มน้ำตาลเนาะ ใส่น้ำลงไปพอคลุกคลิกนะเจ้า เอามาผัดมาคั่วจนน้ำตาลละลายนะเจ้า ก็เดี๋ยวได้ที่เราก็จะไปห่อขนมเทียนด้วยกันนะเจ้า อันนี้ อันนี้ก็มาสับๆๆนะเจ้า ให้น้ำตาลละลายนะเจ้า อันนี้เสร็จเรียบร้อยในส่วนของไส้นะ ไปห่อขนมเทียนกันค่ะ ก่อนที่จะห่อก็มาทำแป้งก่อนนะเจ้า อันนี้ใช้แป้งข้าวเหนียวนะเจ้า อ่า ถ้าขนมเทียนใช้แป้งข้าวเหนียวนะเจ้า ถ้าขนมเทียนแก้วใช้แป้งข้าวเจ้านะเจ้า บัดเดี๋ยวนี้ง่ายเนาะ ใช้แป้งข้าวเหนียวสำเร็จรูปนะเจ้า อ่า เติมน้ำลงไปนะเจ้า พอคลุกคลิกเนาะ เราก็ใส่น้ำไปทีละนิดทีละนิดนะเจ้า ถ้าเราใส่เยอะเกินไปเราจะกะบ่ถูกนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวข้าวแป้งจะแฉะเกินไปนะเจ้า ค่อยๆคน ค่อยๆคลุกเคล้านะเจ้า อันนี้แฮนด์เมดของแท้นะเจ้า บ่ใช้เครื่องปั่นเนาะ ใช้มือเรานี่แหละเจ้า อ่า มานวดแป้งนะเจ้า อ่า เหนียวได้ที่ก็เดี๋ยวเราก็ใส่ไปห่อด้วยกันนะเจ้า อ่า ก่อนที่จะห่อก็มาเตรียมใบตอง นี่ใบตองอันซอยเองกับมือนะเจ้า อ่า ใบตองห่อขนมนี่ก็กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะเจ้า ถ้าใบตองอ่อนๆเนี่ยเอาไว้ห่อข้าวต้มหัวงอกหรือว่าข้าวต้มกล้วยเนาะ อ่า ส่วนขนมเทียน ข้าวต้มกะทิ หรือข้าวต้มพัดเนี่ย ห่อนึ่งก็ใช้ใบตองกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะเจ้า พอดีพอดีเนาะ ถ้าแก่เกินไปมันห่อขนมบ่งามนะเจ้า สีมันไม่สวยนะเจ้า ถ้าแก่ตองแก่เนี่ยก็คือเอาไว้ห่อนึ่งนะเจ้า เพราะว่ามันจะห่อได้แข็งแรงดีเนาะ อันนี้ก็เอามาฉีกเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะเจ้า แล้วก็มาตัดหัวตัดหางนะเจ้า ให้เข้ารูปนะเจ้า อ่า ตัดตองเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาทาน้ำมันนะเจ้า จะใช้เป็นน้ำมันหมูก็ได้ หรือว่าน้ำมันพืชก็ได้นะเจ้า เพราะวิธีการทาน้ำมันใบตองเหียก่อนก็คือ ข้าวแป้งเป็นข้าวเหนียวนะเจ้า มันจะติดใบตอง มันจะแตกต่างจากแป้งข้าวเจ้านะเจ้า ถ้าเป็นขนมข้าวเจ้าหรือขนมเปียกขนมเอิบเนี่ย บ่ต้องทาน้ำมันนะเจ้า เพราะข้าวไอ้แป้งข้าวเจ้าจะไม่ติดใบตองนะเจ้า ส่วนแป้งข้าวเหนียวจะติดใบตอง มันจะกินยากเนาะ เวลาเราแกะมาขนมมันจะติดใบตองนะ ติดตีนติดมือ เออ ประมาณนั้นนะเจ้า ก็ทาแบบให้พอประมาณนะเจ้า บ่ขนาดว่าฉ่ำนะเจ้า ให้แบบให้เกลี่ยทั่วใบตองเนาะ ฉ่ำล้ำมันก็จะแฉะแหมเมาะ เออ เอากะพอดีพอดีนะเจ้า อ่า เรียบร้อยก็มาห่อด้วยกันนะเจ้า ขนมเทียนนะข้าวต้มมัดอันห่อเป็นนะเออ <laughs> เรียนรู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ จริงๆขนมเทียนเนี่ยอันก็ห่อตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนแล้ว มันเป็นวิธีทำขนมที่ห่อง่ายนะเจ้า อ่า บ่ใช้ไฟบังคับนะเจ้า <laughs> อันถูกฝึกตั้งแต่รุ่นยายแล้วห่อขนมเป็นนะเจ้า แต่ก็คือว่าเพียงแต่ไส้อะยังไม่ถนัดนะคะ ถนัดแต่กินนะคะ อ่า แต่ห่อนี่ก็พอได้แต่พอสวยอยู่นะเจ้า อ่า แต่ก่อนนี่แม่ไม่ให้ห่อค่ะ มันไม่สวยนะคะ พอโตขึ้นก็ฝีมือก็พัฒนาขึ้นนะคะ วิธีห่อขนมเทียนก็ อ่า มา มาทำเป็นกรวยนะคะ แล้วก็ อ่า หยอดใส่ลงหลุมไป แล้วก็ อ่า พับซ้ายพับขวานะเจ้า ม็อบหัวม็อบหางก็เป็นไอ้แหลมแจ๊กแป๊กนี่แหละเจ้า <laughs> ตองแตกก็เปลี่ยนตองนะเจ้า ห่อบ่ยากนะขนมเทียนนะเจ้า วิธีห่อนะคะ ทำเป็นกรวยเนาะ เอา เอาขนมใส่ลงไปแล้วก็กดนะคะ พับซ้าย พับขวา แล้วก็ม็อบลงไป แล้วก็แมปเข้าไปแหมน้อยนึง เออ วิธีห่อง่ายๆนะเจ้า บ่ยากวิธีห่อขนมเทียนนะ แต่ข้าวต้มมัดก็ต้องใช้ อ่า วิธีนี้หน่อยนะ ใจเย็นนิดหน่อย ข้าวต้มมัดนี่จะห่อยากน้อยนึงนะเจ้า เพราะมันเป็นข้าวสารนะเจ้า ส่วนข้าวต้มผัดนี่ง่ายเนาะ เพราะข้าวมันกวนแล้วนะเจ้า วิธีห่อก็ง่ายๆนะเจ้า บ่ยากบ่เย็นเนาะ เรียนรู้กันไปนะเจ้า อ่า แม่ไปวัดไปวานี่แม่ขนมแม่บ่ซื้อนะเจ้า แม่จะห่อเองกับมือทุกอย่างนะเจ้า จะเป็นห่อนึ่ง จะเป็นข้าวหนมนะ วุ้นก็กวนเองนะเจ้า อ่า ขนมจ๊อกก็ห่อเอง ห่อนึ่งก็ห่อเอง อันนี้เซตขนมจ๊อกก็จะห่อนึ่งเนาะ อ่า ตามฮีตามฮอยนะเจ้า ก็เปิ้นจะกินตาเนี่ยเปิ้นจะห่อเองกับมือนะเจ้า เปิ้นบอกว่ามันได้บุญนักดีนะ จริงๆคือรสชาติมันอร่อยนี่เองนะเจ้า ของกินของตานนะ เราก็ใคร่กินลำๆนะเจ้า ของลำไปกินไปตานก็อิ่มบุญเนาะ อ่า ในส่วนขนมจ๊อกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ห่อก็ได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะเจ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ขนมจ๊อกวันนี้นะเจ้า